อ้าวสวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะได้ของใหม่มาคือ Mistine Mistine แบรนด์ไทยแต่ไปดังที่จีน อ่ะ ได้ลิปมา ลิปเขียนวะ ลิปมาสามอันแล้วก็ได้ cushion มา เขาบอกว่า cushion รุ่นนี้รุ่นอะไรนะสยามมิสมั้ง น่าจะดี ดูว่าปกปิดแบบได้ไหม ปกปิดมันจะแบบ เห็นเขาเคลมว่ามันดีมาก อ่ะ แกะ แกะเลย กล่องทำมาดูดีมาก ข้างในนะคะจะมีเป็น cushion หนึ่งอัน แล้วก็มี refill ให้หนึ่งอันนะคะ ตลับ ไม่กอกแก๊กเลย ตลับแบบดีมาก ปึ๊บ แกะก่อน อ่า เดี๋ยวดูข้างในนะคะอ๋อพับ โอ้โห พับดี พับนิ่มมาก อ่า อันนี้ เดี๋ยวดูข้างในดูสีก่อน ที่เราเลือกมาคือสีเขียวสำหรับผิวแห้งนะคะ เบอร์ แอล เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เฮ้ย มันก็ไม่ใช่ มันเป็น cushion เหรอ เออ มันเป็น cushion นะ แต่ว่า แต่ไอตัวตัวตรงเนื้อตรงเนี้ย มันไม่เป็นแบบนี้เลยอะไม่เป็นเหมือนตะข่ายอะเออ อ่ะเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนะคะปึ๊บ เพราะว่ามันดูแบบเข้มข้นมาก อ่ะ ขอลองตรงนี้นะ อืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ่อ เนื้อสัมผัสนะคะ มันจะเป็น dewy หน่อย ไม่ใช่ matte นี่คุมมัน เขาบอกว่าคุมมันในระดับหนึ่ง แต่เราว่ามันปกปิดดี ปกปิดแล้วยังให้ความ glow ด้วย ให้ความ glow อยู่ อ่ะ ขอ ขอไต่ข้างก่อน นี่ปื๊ดสิวขึ้นสิวมาก ขอทั่วๆหน้าก่อนนะ ดูสิ อืม ตรงนี้เป็นรอยสิวต้องใช้คอนซีลเลอร์เอาอ่ะแต่แต่เดี๋ยวอยู่ทั่วหน้าเลย ส่วนลิปนะคะ เราได้มาสามสีนะคะ ก็คือ วี ศูนย์ หนึ่ง เจ ศูนย์ สอง เจ ศูนย์ สาม เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละอันว่าสีเป็นยังไง มา
อ่า เริ่มที่ตัวนี้นะคะ วี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แพคเกจจิ้งแบบดูเป็นเหมือนแบบน้ำแข็งน้ำแข็ง
ตัวนี้จะออกส้มอิฐอิฐ เป็นส้มอิฐหน่อย อืม นี่ผิวสัมผัสมันจะเหมือนกับเป็นเนื้อแบบยังไงอะ velvet นิดนึง นุ่มๆละมุนละมุนปากหน่อย นี่นะคะ สีสวย นี่
โอเค แล้วก็มาที่เบอร์ เจ ศูนย์ สอง นะคะ กิมมิคเขาดีมากเลยนะ ดูดิ หมุน เห็นไหมน่ารัก โอเค เจ ศูนย์ สอง อ่ะ ลองที่มือกัน
มันก็จะเป็นสีแดงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกแดงจ๋า เพราะว่าลิปมันเนื้อมันจะเป็นแบบออกน้ำน้ำ โอเค เธอคือสีแดงส้มๆ นี่ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ออกสีชัดมาก แต่ก็ เป็นเงาๆอ่ะ เหมือนคล้ายๆกึ่งลิปกลอสเนี่ยนะ สีสวยอยู่
อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะคือ เจ ศูนย์ สาม นะ เช็ค เราชอบ packaging มากเลย เราว่า packaging เขาทำมาดี นี่ อันนี้ก็จะออกเป็นแบบชมพูน้ำตาลหน่อย
ชมพูน้ำตาล สวยนะ สวยทั้งสามสีเลย work ค่ะ สมควร สมควรที่จะตามมามาก ทั้ง cushion แล้วก็ ลิป เออ คือฉันไม่อยู่ไหนมาวะ อืม เพิ่งจะเห็น นี่ค่ะ ตัว cushion ก็คือ เนี่ย แต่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 ก็คือไม่ได้รู้สึกถึงความเหนียวหนึบหนับหน้าเลยนะ เนี่ย อืม ไม่มีความเหนียวหนึบหนับหน้าเลย แทบจะไม่ต้องลงแป้งเพิ่มเลย ก็คือทา cushion เสร็จ ทาลิป แล้วก็แบบออกไปออกไปใช้ชีวิตได้เลย โอ้ยดี cushion แบบไม่เหนอะหน้าเลยอะ ชอบมากเลย ยังไงก็ลองไปหาดูนะคะ Mistine ตลับน่าจะประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ว่าคุ้มเพราะว่าได้ refill ใหม่อีกอันหนึ่งด้วย สำหรับนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย